ถ้าจะซื้อคอนโดมิเนียมโซนสาทรตารางเมตรละ130,000 140,000ตอนนี้หาไม่ได้แล้วนะครับ แต่ถ้าเราข้ามมานิดนึงนะครับ ตรงโซนวงเวียนใหญ่นะครับ มีตัวเลือกอีกเพียบ และมีหนึ่งโครงการตรงนี้ครับที่อยู่ใกล้กับรถไฟฟ้ามากๆเลย จากโครงการเดินไปที่ BTS วงเวียนใหญ่แค่ประมาณ 130 เมตรเท่านั้นครับ ที่นี่คือโครงการ Reference สาทรวงเวียนใหญ่ คอนโดมิเนียมพร้อมอยู่จาก SC Asset เป็นคอนโดที่มีฟู้ดแลนด์ตั้งอยู่ติดๆด้านหน้าโครงการเลยครับ สะดวกมากๆ ห้องพักอาศัยของที่นี่นะครับเขาขายเป็นแบบ fully furnished คือให้เฟอร์นิเจอร์มาครบ พร้อมเข้าอยู่เลยครับ ได้ที่เก็บของเยอะมากเลยครับ แล้วก็ส่วนครัวได้เป็นครัวปิดแบบนี้ด้วย และห้องที่ผมอยู่นี้ครับคือห้อง one bedroom ขนาด 31.88 ตารางเมตร กับราคาพิเศษในช่วงนี้อยู่ที่ 4.29 ล้านบาทครับ ใครสนใจที่นี่อยากรู้โปรโมชั่นอื่นๆเพิ่มเติม สามารถลงทะเบียนได้ที่คลิปนี้เลยครับ